สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โน นำเสนอให้ชมกับบ้านมือ มือหนึ่งนะคะ เป็นบ้านสร้างใหม่ค่ะ ราคาถูกด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ เนื้อที่ขนาด สามสิบห้า ตารางวา ตัวบ้านใช้วัสดุอย่างดีค่ะ พนักงานห้างร้าน บริษัท ข้าราชการ สามารถกู้ได้ทุกอาชีพนะคะ ราคาขายต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ และอยู่ในช่วงของโปรโมชั่นกันด้วยนะคะ ก่อนถึงปีใหม่ค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับท่านที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเองเลยทีเดียวนะคะ ดีกว่าเช่าค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด สามสิบห้า ตารางวา อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ใกล้สะพานข้ามแม่น้ำแคว อยู่ใกล้องค์การบริหารส่วนจังหวัด อยู่ใกล้พฤกษาการ อยู่ใกล้ห้างบิ๊กซีค่ะ ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มีห้องซักล้าง หนึ่ง โรงจอดรถนะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมจ่ายค่าโอนให้ด้วย ฟรีค่าโอน ฟรีดาวน์ ฟรีมิเตอร์น้ำ และมิเตอร์ไฟให้พร้อมนะคะ ท่านใดที่มองหาซื้อบ้านอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี ท่านติดต่อนัดชมแปลงนี้กันได้นะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ